สวัสดีพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใส่หมวกมา <laughs> ปลูกมันปลูกมัน กำลังตัดยอดมัน ตัดฟองงามๆพี่น้อง ตัดพ่อปลูก เอา <laughs> เออ ไม่ทราบเปิดกระได อ่ะปลูกมันน้ำกัน ขุดลงไปเลยพี่น้อง ขุดแล้วก็ถมรถ พรวนดินนั่นแล้ว พรวนดินเรียบร้อย มาที่มาข้าง แล้วแต่ บ่ได้ใส่หมวกมาพี่น้องลืมหมวกโอ้ย ลืมหมวกฮะ มันญี่ปุ่น ยังก็โอกิกาวะ ปลูกไอ้ ไว้เพื่อได้กินพี่น้อง พกหนาดินไปน้ำ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องกลับมาเบิ่งมาแย่งเด้อ ฝนมาเขาก็ลงมาปลูกเบิ่งว่ามันจังได มันรอดแล้วก็รอดไป บ่รอดก็ว่ากันใหม่ <laughs> บ่รอดก็มาปลูกใหม่ แล้วก็สิใส่ปุ๋ยไปเลย เปิดหน้าดินเพิ่นแล้ว ปลูกบ่ต้องเอายาวพี่น้อง เอาพอดีพองาม หญ้าหวายก็หลาย เอาละครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย ให้เบิ่งประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ไปละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ กดติดตามมานำแหน่ มาคอมเมนต์แหน่ว่ามาติชมแหน่พี่น้องว่าเป็นแนวใด ไปละครับ บ๊ายบาย ถอดหมวกออกกัน <laughs>